สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ <laughs> ฮะ
แล้วคุณก็หันมามองหน้าดิฉัน คุณสวัสดีคุณผู้ชมคุณสวัสดีดิฉัน
สวัสดีทุกคน
ค่ะ
อืม
ก็ขอให้สวัสดีและสุขภาพแข็งแรงด้วยวันนี้ขออภัยผู้ชมก่อนนะคะ
ใช่
ว่ากี่อาจจะเสียงแห้ง
อ๋อ เพราะว่าไม่เป็นไร
อากาศเปลี่ยน
แต่ว่า รู้ไหมว่าตอนนี้แถวบางนาตราดเนี่ยโดยเฉพาะที่บางพลีเนี่ยกำลังเกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดพอสมควร
ค่ะ คืออะไรคะคุณลุง
ก็คือว่าหลังจากเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ไปกันได้ยากถูกไหมฮะเพราะว่าไม่มีถนนไม่มีสะพาน
อือฮึ โอ้โห ก็ขนาดว่า
แต่ว่าทุกวันนี้มีสนามบินแล้ว
ถูกต้อง
เมื่อสนามบินสุวรรณภูมิที่เป็นสนามบินนานาชาติเนี่ยมาตั้งอยู่ในเขตบริเวณใกล้ๆกับบางพลีนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้ได้ข่าวมาว่า มีชาวต่างประเทศนะครับ เวลาที่จะมาทรานสิตคือเปลี่ยนเที่ยวบินอยู่ที่
บางทีมันจะมีเวลาว่างอยู่สักสอง
ฮะ สัก 3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5ชั่ว่
สามใช
โมงเนี่ยปรากฏว่าผมได้มีทั้งชาวจีนฝรั่งญี่ปุ่น โดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยมากันเยอะมาก
ค่ะ อืม
นะครับ เข้าไปถึงตรงบางพลีตรงนั้นเขาเรียกว่ามีตลาดโบราณ
ค่ะ ใช่ ตลาดบางพลี 100 กว่าปีแล้ว
ตลาดโบราณ 150 ปีตอนนี้ก็สักประมาณ155
ค่ะ
ปีละถ้านับกันจริงๆเนี่ยนะ
คือเขาเริ่ม ถ้าเริ่มบูมเนี่ยจะประมาณช่วงเขาจะประมาณ140แล้วก็จะบูมมาระยะหนึ่ง
ครับ ใช่ฮะก็ประมาณตั้งมาตั้งแต่ปี 2400 ก็ 2555 ก็ 155 ปีนั่นเองนะปีนี้ก็
อืม อืมค่ะ
156 ก็ปรากฏว่าที่ชาวต่างชาติเนี่ยเขามีเวลาเนี่ยก็มาเที่ยวที่สมุทรปราการกันออกมาบริเวณรอบๆนี้ก็จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่
อืม
น่าสนใจมาก เพราะว่ามีได้ยินเสียงทั้งชาวญี่ปุ่นชาวอะไรต่างๆทีนี้ก็เลยไปดูว่าเอ๊ะที่นี่เขามีอะไรกัน
ค่ะ อืม
นะครับที่ตลาดโบราณบางพลีก
แล้วคุณลุงไปเจออะไรมามั่ง ตลาด็นี้ดิฉันก็ไปบ่อยนะ
นี่นะฮะ ไปบ่อยแล้วฮะ
ไปบ่อยเหมือนกัน ไม่ใช่อะไร
มี
ไปซื้อปลาสลิด
ไปซื้อปลาสลิดแล้วรู้ไหมเขาใช้เครื่องมืออะไรเวลาเลี้ยงปลาสลิด
ซื้อปลาสลิด อืม
ปลาสลิดไม่ได้ให้อาหารปลานะเขามีวิธีทำอาหารปลาเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่าเขามีเครื่องมือโบราณที่เป็นภูมิปัญญาที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับให้อาหารกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปลาสลิดนี่เอง
แล้วก็เคย
ที่บางบ่อชื่อว่าที่บางบ่อ
คุยกับแม่ค้าปลาสลิดอีกปัญหาหนึ่ง คุณลุงไปคุยเรื่องของการให้อาหารแต่
ไม่ครับไปดูเครื่องมือเกษตรที่เป็นภูมิปัญญาที่หายากมาก
นั่นแหละตะกี้เคยไปคุยกับเขาเขาบอกว่าตอนนี้เริ่มมีปัญหาว่าบางพลีเนี่ย
ฮะ
โรงงานอุตสาหกรรมเข้าไปมันเริ่มตีวงโอบล้อมบ่อปลาสลิดเขา
ครับปลาสลิดก็จะไม่มีแล้วนะครับก็ไม่มีแล้วก็ที่ดินแพง
ใช่ อืม
ที่ดินแพงก็ขายสิครับ
ขายที่ดีกว่าเลี้ยงปลาว่าอย่างนั้นเถอะ
<laughs> ใช่ไหมฮะดีกว่าเลี้ยงปลาไม่กี่บาทนะครับในแง่เศรษฐกิจเขาบอกว่าดีนะในแง่เศรษฐศาสตร์
อืม ใช่
แต่ว่าที่เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจับตาดูนะฮะแล้วก็เป็นตลาดโบราณรุ่นแรกๆและที่น่าสนใจที่เข้ามาดูกันมากเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้หมดเลย
ค่ะ ใช่ ทางเดินก็เป็นไม้
ทางเดินก็เป็นไม้บ้านก็เป็นไม้แต่เป็นไม้ที่ไม่ถูกไฟไหม้
อืม ใช่ แปลก
เพราะว่ายังไม่มีใครมากว้านซื้อ
แต่ว่า
<laughs> ที่จะสร้างโรงงานนะ
แล้วก็อาจจะเป็นโชคดีด้วยเพราะว่าตลาดร้อยปีบ้านเราหลายที่โดนไฟไหม้ไปนะคุณลุงอย่างเช่นตลาดศาลเจ้าโรงทองที่อ่างทองก็โดนไฟไหม้
ก็เลย ใช่ครับ ครับ
นะหลายๆที่หรือว่าตลาดแถวบ้านที่ฉันเองที่สุพรรณบุรีก็โดนไฟไหม้
ครับ
อันนี้ถือว่ายังโชคดี
ครับก็เลยจะต้องพาผู้ชมเข้าไปดูนะครับว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ค่ะ อู้เยอะ
นะครับเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้คนจะแน่นมาก
คณะ อาหารโอ้โหถ้าเสาร์อาทิตย์ไปนะคะคุณผู้ชมค่ะอาจจะไม่ต้องเดินเพราะคุณจะเหมือนไหลไปตามกระแส
ครับ ขนาดนั้นเลย
จริงๆเพราะว่าทางคุณลุงไปมาเมื่อวาน
ใช่
ก็จะเห็นว่ามัน สักประมาณถ้าคนยืนต่อไหลต่อไหลเนี่ยสักประมาณ4คนก็เต็มแล้ว
ประมาณนั้นนะประมาณนั้น
นึกออกไหมประมาณนั้น 4คนเท่าไหร่ต่อไหล
เดินสวนกันได้นิดหน่อย
ใช
ค่รับ
แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะโอ้โหเมื่อวานคุณลุงไปวันพฤหัส แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์คุณลุงต้องคูณประมาณสัก10เท่า เพราะว่านอกจากจะมีตลาดโบราณแล้วนะคะที่วัดบางพลีอ่ะบางพลีใหญ่เขาก็จะไปเข้าห้องน้ำไฮเทคกันด้วยที่เป็นข่าวเป็นคราวกันมา
โอ้ ครับ
ห้องน้ำราคาเหยียบ10 ล้าน
ไปดูมาแล้วแต่ต้องทำให้อีกชุดหนึ่ง <laughs> ต้องทำพิเศษเลยเฉพาะวัดเฉพาะห้องน้ำแล้วก็วัดเนี่ยต้องทำพิเศษอีกชุดหนึ่งเลยนะครับ
ตรงนั้นจะมีวัดบางพลีใหญ่ในแล้วก็บางพลีใหญ่กลางด้วยนะคะมี2 วัดอีกวัดหนึ่งนี่จะเป็นพระนอนที่ใหญ่มาก
ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็เข้าไป
ก็นั่งเรือไปก็ได้นะครับ
ปิดทองหัวใจพระ ใช่นะคะ
เดี๋ยวเราไปนั่งเรือชมตลาดสักครู่ก่อน
ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปดูของแปลกกัน
เราเกริ่นกันมาแบบนี้แล้วไปชมภาพเลยค่ะ
ตลาดโบราณ150 ปีของ บางพลี วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าตลาดที่ยังมีชีวิตอยู่ของเรายังมีชีวิตอยู่เด็กๆก็ยังอยู่กันด้วยปกตินะครับเพราะฉะนั้นชุมชนบางพลีที่ตลาดแห่งนี้ยังคงมีลมหายใจแม้ว่าครั้งหนึ่งจะหายไปแล้วเพราะการเปลี่ยนแปลงของการคมนาคม ลำคลองที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นลำคลองที่เมื่อก่อนนี้ถ้าท่านสุนทรภู่เคยผ่านมาและบันทึกเอาไว้เดี๋ยวเราจะได้ฟังนะครับว่ามันคึกคักกันครับ
ครับสถานที่แห่งนี้นะครับคือห้องนิทรรศการนะครับคือว่าเมื่อพุทธศักราช 2350 นั้นสุนทรภู่กวีเอกได้มาเยี่ยมพระบิดาที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับโดยใช้เส้นทางลำคลองสำโรงสถานที่แห่งนี้นะครับเพื่อไปเยี่ยมพระบิดาที่อำเภอแกลงนะครับมาตลาดโบราณบางพลีนะครับหรือว่าคลองสำโรงท่านได้แต่งกลอนเอาไว้ว่าถึงบางพลีมีเรือนอารามพระดูแลกระดาษทางไปกลางทุ่งเป็นเลนลุ่มลึกเหลวเพียงเอวปุงต้องลากจูงจ้างไฟอยู่รายเรียงดูเรือแพแออัดอยู่ยัดเยียดเข้าเบียดเสียดแทรกกันสนั่นเสียงแจวตะกูดเกะกะปะกระเชียงบ้างทุ่มเสียงโดนดุลกันวุ่นวายนี่แหละครับคือนิราศของสุนทรภู่กวีเอกของเรานะครับที่ไปเยี่ยมพระบิดาที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับได้ผ่านลำคลองสำโรงของเราท่านเสด็จทางชลมารนะครับทำให้เรา
วันนี้ เราก็ยังคงรักษาชีวิตเอาไว้แม้ว่าการคมนาคมจะเปลี่ยนไปแล้ววันนี้เรามาพบกับนะครับคุณธวัชชัยดุลประภานะครับประธานกกต
ผมนายธวัชชัยดุลประภาเป็น
ครับ
ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานของตำรวจ
ครับ
ของ สถานีภูธรบางบ่อครับ
ครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นรองเทศมนตรีครับ
ครับผมชื่อออมสังทองครับเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลบางพลีนะครับ
ครับแล้วน้องล่ะครับ
หนูชื่อเด็กหญิงนิชนันสังทองค่ะอยู่ที่โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ในค่ะ
ครับแต่งชุดนี้ไปไหนกันมาครับ
งานกีฬาสีค่ะ
งานกีฬาสีโรงเรียน
ค่ะ
อ๋ออยู่สีอะไร
สีแสดค่ะ
และแข่งอะไรกับเขาบ้าง
เชียร์ลีดเดอร์
อ๋อเป็นเชียร์ลีดเดอร์คนสวยๆเท่านั้นใช่ไหมที่จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้ใช่เปล่าต้องสวยที่สุดในห้อง เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าริมคลองแห่งนี้ยังมีลมหายใจหรือไม่ เรือลำนี้นะครับเราจะไปกับเรือลำนี้
หนูอยากเชิญทุกท่านมาเที่ยวที่ตลาดน้ำโบราณบางพลีค่ะที่ตลาดน้ำโบราณบางพลีมีที่เที่ยวเยอะมากเลยนะคะและที่สมุทรปราการก็มีที่เที่ยวเยอะที่สุดเลยค่ะ
มาสะดวก
มาสะดวกด้วยนะคะ และอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครค่ะเดิมชื่อว่าตลาดสิริโสภณความยาวประมาณ500 เมตรค่ะ
นี่คือสะพานใช่ไหมที่ทำเพราะว่า
อันนี้เป็นสะพานที่สมัยเดิมสมัยก่อนเนี่ย เป็นสะพานที่ข้ามระหว่างอำเภอนะครับอันนี้คืออำเภอเก่านะครับอำเภอบางพลีกับโรงพักบางพลีซึ่งเราข้ามจากทางนี้เนี่ยไป สมัยก่อนเราไม่ได้เรียกว่าโรงพยาบาลบางพลีกว้างขวามือเป็นโรงพยาบาลบางพลีซ้ายมือเป็นอำเภอบางพลีนะครับ ขวามือเนี่ย สมัยก่อนเราเรียกว่า สาธารณสุขนะครับ ของทางสถานีอนามัยครับของบางพลี คนในบางพลีเนี่ยเวลาโดนเป็นไข้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่างูกัดอะไรเนี่ยครับเขาก็จะเอาเรือนำเรือมาแล้วก็มาเข้าตรงช่องนี้ครับช่องที่เห็นข้างหน้าขวามือนะครับ ช่องนี้ครับที่เข้าไปทาง สถานีอนามัยบางพลี นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยกระดับเป็นโรงพยาบาลบางพลีเรียบร้อยแล้วครับ และคลองที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นคลองซึ่ง เราเรียกได้ว่าในปัจจุบันเนี่ย จะมีน้ำอยู่ ตลอดทั้งปีเลยครับไม่เหมือนสมัยก่อนก่อนที่จะมีโครงการพระราชดำริเนี่ยน้ำบางช่วงในหน้าแล้งนะครับ ช่วงเดือนเมษาพฤษภาช่วงนี้นะครับน้ำก็จะแห้งลำคลองเห็นถึงตลิ่งสองฝั่งคือลึกลงไปเลยนะครับเห็นโคลนแต่ปัจจุบันหลังจากที่มีโครงการพระราชดำริมีประตูน้ำนะครับก็เลยทำให้ คลองเนี่ยมีน้ำเต็มอยู่สม่ำเสมอ และขณะนี้นะครับเรากำลังก้าว เข้าสู่ บริเวณของที่เราเรียกว่า ตลาดโบราณบางพลีนะครับซึ่งมีความยาวประมาณ500 เมตรนะครับแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ ที่เมื่อกี้ที่เราผ่านมาทีแรกนะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นศาลาทรงไทยนะครับแล้วก็จะมีธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารออมสินตอนนี้ต้นไม้ก็บดบังหมดนะครับเป็นธนาคารออมสินแห่งแรกซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย ประชาชนที่ มีเงินเหลือ ก็จะใช้บริการนะครับ ธนาคารออมสินนี้ ธนาคารออมสินแห่งนี้